เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมซุปเปอร์ เฮ้ย เจ็บใจ ก็ในวันนี้ก็ มาสำรวจห้องกันนะครับนะ เนี่ยห้อง อันนี้ด้านล่างไม่ใช่ห้องผมนะ ข้างบนจะเป็นห้องผมนี่แหละ ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย หมายถึงอัดคลิปตอนนั้นนะ อันนี้คือ ผมมาที่ผมต้องมาสำรวจเนี่ย เพราะว่า อยากลองคลายเครียดบ้าง เขียนคอมเมนต์แล้วเจ็บใจ นะ เนี่ยรูป อันนี้หมวกพ่อผม เยอะแยะไปหมด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับนะ เนี่ยก็จะมีแมวอยู่ตรงด้านล่างด้านหน้า ซึ่งนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงของ ครอบครัวผมเอง แล้วก็จะมีหมาด้วยนะครับนี่ น่ารักไหม ครอบครัว มันต้องเป็นครอบครัวผมคนเดียวนะ อย่าให้ไปใครไปเลี้ยงล่ะ เนี่ยส่วนตรงหลังบ้านก็จะ มันจะมีหลังบ้านอีกอันนึง อันนี้ไว้ตรงตากผ้านะ เนี่ยมีไข่อยู่ อย่าให้ได้ยินว่างูไข่ อย่าให้เห็นนะว่าเป็นไข่อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย อย่าคิดเลิกกันละ พอตอนเดียวผมก็เครียดหนักมากๆพอแล้วล่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ ตรงนี้ก็ขนมแจ็คอันนี้ ก็ตุ๊กตานะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างข้างๆนะ ก็เดี๋ยวบ้านมันก็จะประมาณนี้แหละ ห้องครัวก็จะมืดหน่อยนะ เนี่ย เต็มไปหมดเลย ก็นะ เราขึ้นไปดูบนชั้นสองกัน เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคล้ายๆเหมือนห้องแต่งตัว นี่ก็คือห้องนอนของผม นะ พอมองดูไปมันก็จะสวยงามมากขึ้น ก็ประมาณนี้แหละรีวิวบ้าน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ รวมถึงการกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับเย้